สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ผัดถั่วงอกหมูสามชั้น ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำหมูสามชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ลงในกระทะ เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลาง จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็รวนหมูสามชั้นกับน้ำเปล่าให้หมูสุก พอหมูสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมสับลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าหมูสามชั้นกับกระเทียมให้มีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ถั่วงอกลงไป สาม ถ้วย ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และซอสหอยนางรม สอง ช้อนโต๊ะ แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกระทั่งถั่วงอกสุก จากนั้นเราก็โรยด้วยผักขึ้นฉ่าย หนึ่ง ถ้วยค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบเพิ่มสีสันอีก หนึ่ง เม็ดนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้พอเข้ากัน จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปจัดใส่จาน รับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำผัดถั่วงอกหมูสามชั้น หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ